สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจเป็นอีกหนึ่งแง่มุมเล็กๆนะครับที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยเหมือนที่ผมสงสัยเหมือนกัน ก็คือการเลือกใช้กระสุนปืนที่อาจจะมองแล้วเนี่ยรุนแรง นะก็คือพวกกระสุนหัวรูต่างๆนะครับว่าในการยิงเป้าหมายเนี่ย จะถูกมองว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่นะครับพวกกระสุนแรงๆหรือถ้าเป็นลูกซองเนี่ยก็คือใช้ลูกโฟบักยี่สิบเจ็ดเมตรหรือว่าลูกสลักยิงแบบเนี้ย การที่จะป้องกันตัวเนี่ยจะมองดูแล้วเนี่ยเกินกว่าเหตุหรือไม่วันนี้จะลองแตกประเด็นนี้แล้วก็เอามาพูดคุยกัน ปืนที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่นะครับมีทั้งหมดสี่กระบอกแต่ละกระบอกเนี่ยตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นตัวแทนนะครับของปืนขนาดต่างๆนะ เรื่องราวนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากคลิปที่ผมทำ กระสุนสังหารลูกโฟบักยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับคลิปนั้นเลยก็จะมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งที่ อ่านดูแล้วเนี่ยน่าสนใจก็คือในการใช้กระสุนแรงๆนะในการใช้กระสุนสังหารกระสุนโหดๆเนี่ยมันจะมองดูแล้วว่ายิงเป้าหมายเนี่ยกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่นะครับจุดนี้ผมเนี่ยเอาข้อความเนี่ยส่งต่อไปให้ทนายความนะครับที่ผมเนี่ยสนิทและก็รู้จักได้มีการให้ข้อมูลแล้วก็พูดคุยนะครับในประเด็นนี้ถึงหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือในความรู้สึกของคนใช้ปืนทั่วๆไปคิดว่าคิดว่านะครับระหว่างการยิงด้วยกระสุนจุดสองสอง นะแบบนี้นะครับกับการยิงด้วยกระสุนจุดสี่ห้า นะแบบนี้กระสุนจุดสองสองเนี่ยแลดูแล้วว่าเป็นเพื่อป้องกันตัวโดยที่ไม่เกินกว่าเหตุแต่ว่าถ้าใช้จุดสี่ห้ายิงเนี่ยอาจจะเกินกว่าเหตุได้นะครับหรือถ้าผมว่ามองที่กระสุนขนาดเก้ามมนะครับลูกหัวรูแจ็คเก็ต hollow point นะครับกับลูก full metal jacket ธรรมดาแบบนี้นะอาจจะมองดูว่านะครับลูกแจ็คเก็ต hollow point แบบนี้ เวลายิงโดนเป้าหมายเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของการทำลายล้างนะหรือว่าโพรงบาดแผลที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวกว่า มองดูแล้วเนี่ยอาจจะเกินกว่าเหตุหรือไม่นะครับในประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้สึกของผู้ใช้ปืนมองดูแล้วอาจจะเป็นเช่นนั้นทีนี้ผมลองเปลี่ยนมุมมองอีกนิดนึงถ้าสมมติว่าเป็นการเปรียบเทียบชนิดของปืนก็คือปืนหักลำไทยประดิษฐ์กระบอกนี้ นะกับปืนเอาเป็นจุดสี่ห้านะครับกระบอกนี้ สองแบบนี้ถ้าเอาไปยิงโจรผู้ร้ายคิดว่าอันไหนที่จะถูกมองแล้วว่าเกินกว่าเหตุ คิดว่าจะเป็นปืนหักลำไทยประดิษฐ์กระบอกนี้นะเอาให้ดูนะครับ นะ ซัดปั้งเข้าไป นะแบบเนี้ย กับตัวจุดสี่ห้า นะตัวโค้ดนะครับจุดสี่ห้ากระบอกนี้ คิดว่าใช้ปืนกระบอกไหนยิงแล้วเนี่ยจะถูกมองแล้วว่าเกินกว่าเหตุ นะอันนี้น่าคิดนะครับน่าคิด โอเคอันนี้คือประเด็นที่สองนะครับ ต่อไปประเด็นที่สามถ้าเปรียบเทียบในปืนกระบอกเดียวกันแต่สามารถเปลี่ยนลูกได้หลายแบบอย่างเช่นปืนลูกซองที่เราใช้กันทั่วไป อาจจะไม่ใช่หักลำไทยประดิษฐ์กระบอกนี้จะเป็นปืนลูกซองนะครับ pump action กึ่งอัตโนมัติต่างๆแต่เราเลือกใช้ลูกกระสุนที่แตกออกไป นะอันนี้คือลูกร้อยนะครับ birdshot แล้วก็จะเป็นลูกหกสิบ ลูกเก้าเม็ดโอบักแล้วก็ลูก slug คิดว่าใช้กระสุนที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยจะถูกมองว่าเกินกว่าเหตุหรือสมควรกว่าเหตุไหม นะมีอยู่สามแบบนะครับ สิ่งที่ผมได้หยิบยกแล้วก็กล่าวเป็นตัวอย่างไปในข้างต้นเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องของมุมมองนะครับของคนที่ใช้อาวุธปืนแล้วเกิดเป็นข้อสงสัยขึ้นมาว่ามันจะเกินกว่าเหตุไหมนะทีนี้เอาข้อมูลเหล่านี้นำไปพูดคุยกับทนายความที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นนะครับท่านก็ให้ข้อมูลเป็นข้อสรุปเอาไว้สั้นๆนะครับดังต่อไปนี้ ก็คือ ในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัวโดยใช้อาวุธปืน เน้นนะครับว่าโดยใช้อาวุธปืน ไม่ว่ากระสุนปืนที่ออกไปเนี่ยจะเป็นขนาดหรือชนิดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นลูกจุดสองสองนะครับแบบนี้ หรือจะเป็นลูกหัวรู นะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเรื่องของกระสุนที่ถูกลั่นออกไปจากตัวปืนเนี่ยเขาจะมองในเรื่องของเจตนาแล้วก็พฤติกรรมของผู้ใช้อาวุธปืนนั้นว่ายิงไปด้วยการใด ถ้าเผื่อว่ามีเจตนาเพื่อหยุดยั้งป้องกันตัวให้พ้นจากภัยอันตรายที่กำลังคุกคามหมายจะเอาชีวิตของเราแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกระสุนอะไรก็แล้วแต่สามารถใช้ได้ทั้งหมด ไม่จำกัดว่าจะเป็นแบบนั้นหรือแบบนี้อะไรก็ได้ ขอให้มันเป็นการหยุดยั้งภัยอันตรายให้สิ้นสุดแล้วก็หมดไป นะครับแค่นั้นเลยแต่ในเรื่องของการยิงป้องกันตัวเนี่ยมันก็มีรายละเอียดดีเทลย่อยเข้าไปอีกยกตัวอย่างเช่นโจรเนี่ยถือมีดเดินเข้ามากำลังจะมาจ้วงแทงเราเราใช้ปืนจุดสองสองยิงเข้าไป นะแบบนี้ เนี่ยครับจุดสองสองเล็กๆแบบนี้นัดเดียวอาจจะไม่อยู่ถ้าเผื่อว่ายิงไปที่ท้องนะครับก็ยิงซ้ำไปหนึ่งนัดสองนัดสามนัดสี่นัด ก็ยังเอาไม่อยู่แบบนี้อันตรายเสี่ยงต่อชีวิตเราแต่กลับกันถ้าเผื่อว่าเราใช้ กระสุนขนาดจุดสี่ห้านะมันมีเรื่องของ stopping power ยิงนัดสองนัดเนี่ยอาจจะอยู่นะในประเด็นแง่นี้เป็นเรื่องของการเลือกใช้กระสุนปืนนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะนั้นถ้าเผื่อว่าเลือกได้ระหว่างตัวเล็กๆกับตัวใหญ่ก็เอาใหญ่ไว้ก่อน อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับในส่วนตัวนะ ถ้าเลือกได้ก็เอาใหญ่ไว้ก่อนนะครับหรืออีกมุมมองหนึ่งถ้าเผื่อว่าเปรียบเทียบระหว่างปืนลูกซองหักลำแบบนี้กับปืนจุดสี่ห้า คิดว่าอันไหนได้เปรียบกว่า นะอันนี้ตอบยากนะครับตอบยากในเรื่องของอานุภาพกระสุนปืนลูกซองเนี่ยแน่นอนนะครับว่ารุนแรงและอันตรายกว่าแต่มันมีข้อจำกัดในเรื่องของตัวปืนยิงได้เพียงแค่นัดเดียว นะเจ้าตัวนี้ยิงซ้ำได้ถึง เจ็ดถึงแปด นัด นั้นในครั้งเดียวนะครับยิงได้เลยเพราะนั้นเนี่ยมันก็ลดหลั่นนะครับในเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบกันขึ้นอยู่กับการเลือกใช้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในการมองเรื่องของการป้องกันชีวิตทรัพย์สินเนี่ยไม่ได้มองว่ากระสุนนั้นจะรุนแรงปืนนั้นจะร้ายแรงแต่อย่างใดขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ใช้ปืนว่าทำไปเนี่ยเพื่อการใด ถ้าเพื่อต้องการที่หยุดยั้งภัยอันตรายเท่านั้น นะอันนี้ก็คือไม่เกินกว่าเหตุนะแต่ว่าในการตั้งข้อหาของตำรวจเนี่ยท่านก็จะตั้งข้อหาเอาไว้ก่อน เรียกว่าเป็นระบบกล่าวหาแล้วเราค่อยไปสู้กันในชั้นศาลนะครับประมาณนี้ นะกล่าวโดยสรุปในคลิปนี้ถ้าเพื่อนสมาชิกมีปืนอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ที่บ้านแล้วมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อนสมาชิกสามารถที่จะหยิบปืนกระบอกนั้นขึ้นมาป้องกันตัวเองโดยชอบตามกฎหมายได้นะไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเป็นกระสุนแรงสูงแรงต่ำกระสุนนะลูกเล็กลูกใหญ่มีอะไรใช้อย่างนั้นนะครับแต่ข้อที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่าทำไปจนเกินกว่าเหตุ นะให้ภัยคุกคามนั้นสิ้นสภาพหยุดไปและไม่ต้องซ้ำนะครับเอาแค่นั้น ก็ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแง่มุมของความน่าสงสัยผมก็สงสัยนะครับจึงได้เอาข้อสงสัยนี้ไปถามทนายความแล้วก็เอามาเล่าให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับฟังต่อ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ